มอบให้แม่นาคก็แล้วกันนะคะ
ฟังเสียงหวานๆจาก
ย่าเฟิร์นนะคะ
น้องปาล์มนะครับหลานเจ้าภาพนะฮะ
เอ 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 มือไทยแบนแม่นี่จี เพลงกลอ ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแงผีบ้านผีเรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่จีเอาเดือนต่างได้เอาร่มไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญาลูกมา จนใหญ่ รักไม่มีขอแม้ ห่วงเจ้าดังดวงดาว โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต่อ เดินทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปาราปา เก่า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขา ใหญ่ แนวเพลงพงไพ่เสียงนกละเมอ หากใครเขาชังให้เองน้ำตา เอ่อ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา รักไม่มีขอแม้ ห่วงเจ้าด งดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต่อ เดินทางกลางป่า ลาย ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปาราปา เก่า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขา ใหญ่ แนวเพลงพงไพ่เสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เอ่อ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา ก็ขออนุโมทนากับนาคหนุ่มกับนาคก้องด้วยนะคะ อนุโมทนาพี่ชายทั้งสองคนด้วยค่ะ ก็อยู่ในช่วง โกนผมนะคะ
ขอบคุณน้องปาล์มครับนี่คือหลานเจ้าภาพนะครับต่อไป หัวหน้าโพสีศิลป์จะไปหานักร้องแล้วนะครับผม เอาอีกสักเพลงไหมครับ เอาอีกไหม
จุดเลยนะจุดขอเท่าที่จะ
สีกาสังนาค